คิดไม่ออกเอามีมไปก่อนละกัน EP 2 คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็ก ขอบคุณ
จังหวัดอะไรสีเขียว จังหวัดอะไรวะ นครศรีธรรมชาติ ด็อกแปลว่าอะไร มึงอย่ามาหลอกกู กูไปหลอกอะไรมึง วัดต่างหากที่แปลว่าอะไร นมอะไรไม่สุภาพ นมอะไรวะไอ้แจ็ค นมพ่องมันเลย ข้าเพิ่งรู้ตัวว่าข้าเลวก็ตอนป่วยนี่แหละท่านอาจารย์ มันยังไงกันแน่อนาคิน พอทุกคนที่มาเยี่ยมข้าบอกว่าข้าดีขึ้นหรือยัง ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะเป็นคนเลว ที่บ้านของนายท่านใช้เน็ตอะไรหรอครับ กูใช้เน็ต TO TOT เหรอครับ TOA ข้าไปตัดผมมาเขาบอกเด็ก 30 ผู้ใหญ่ 40 แล้วเจ้าตอบไปว่ายังไง ข้าก็บอกไปว่า 30 เนี่ย มันไม่เด็กแล้วนะครับ อยากให้เธอเป็นพระจังทำไมอ่ะ ก็จะได้มีแต่ฉัน อาจารย์โคตรมั่วเลยว่ะ มันยังไงวะ ก็กูไปสอบใช่ปะอาจารย์บอกว่านั่งลงแล้วทำข้อสอบได้ แล้วมันยังไงต่อวะเฮ้ย กูนั่งลงแล้วยังทำข้อสอบไม่ได้เลย ข้าวอะไรเอ่ยกินแล้วไม่อ้วน เป็นไปไม่ได้ ข้าวทุกข้าวกินแล้วมันก็ต้องอ้วนแหละนะ ข้าวหกหมดแล้วไอสัตว์ เมื่อวันก่อนกูไปตกปลามา แล้วมึงตกได้กี่ตัว ได้มาตัวหนึ่งแต่ฆ่ายังไงมันก็ไม่ตายว่ะ มึงฆ่ายังไงวะ กูจับมันกดน้ำสระผมทุกวันหรือเปล่าสระทุกวัน แสดงว่าคุณเป็นคนที่รักผมมาก สัตว์อะไรต้องเดินหนี เสือผิดเฉลยมาดิ โคไง ยังไงวะ ก็ครูไม่จำเป็นก็คงต้องเดินจากไป มึงเดินไปเล่นไกลๆไปไอสัตว์โลกิมากินเหล้ากันหน่อยมา กินไม่ได้วะ ปีนี้กูชงไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวกูชงให้ ดาราคนไหนมีสิทธิพิเศษในร้านซ่อมยางรถบอยพ่อบอยปากรแล้วดาราคนไหนล่ะชอบเย็บผ้าแพนเค้กเข็มมาสิแล้วดาราคนไหนบวชเป็นพระเต้ยเจริญพร ดาราคนไหนจีบสาวทีละคนเคนธีรเดชดาราคนไหนไม่ได้เรียนปริญญาตรีเจนนี่เรียนโทสุพรรณดาราคนไหนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยหนุ่มสอนราม ดาราคนไหนมีความพยายามสูง ขวัญอุสาห์มานี่ นักร้องคนไหนอยู่ไกล ลิปตา แล้วนักร้องคนไหนลง BTS ผิดสถานี ใบเตย อ้าวสยามหลับเพลินไปหน่อยอ่ะ คุณยองตัวย่อนี่สำคัญนะ คุณพูดได้หรือเปล่าตัวย่อ โอ้ยสบายมากคสมกขนของขึ้นที่สูงมากก่อนนสน้ำท่วมศาลานรน้ำท่วมรถทททท่วมทั่วไทย ปวสประวัติเสื่อมผบตรผู้ใหญ่บ้านเป็นตำรวจสตงสวยแต่โง่ปปชปลอมเป็นชายจขกทจับไข่กระเทย